สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่งานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรนะ วันนี้ก็มาก่อนงานจริงนะครับงานจริงมีวันที่ยี่สิบสี่นะวันนี้มาก่อน มาดูบรรยากาศครับก็เริ่มขายของขายสินค้ากันแล้วนะ พาทุกคนมาเดินอัปเดตบรรยากาศที่งานนะครับทุกคน งานจริงมีวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ จัดจนถึงวันที่ห้าธันวาคมเลยปีนี้ จัดกันสิบสองวันสิบสองคืนเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมตอนนี้เริ่มมีการขายสินค้ากันบ้างแล้ว วันนี้ผมพาเดินดูโซนของกินก่อนนะฮะเพราะว่าโซนอื่นยังมาตั้งกันไม่ครบนะโซนของกินจะมาตั้งกันก่อน ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะมาเดินซื้อหาของกินของรับประทานกันครับในงานนะ แล้วก็จะมีพ่อแม่ผู้ปกครองครับพาเด็กๆนัก น้องๆมาเล่นเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นก็ตั้งเสร็จกันหลาย เครื่องแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ พาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆฮะบรรยากาศ งาน อืมมีอะไรขายบ้างนะทุกคน ของกินจะมีเยอะมากนะทุกคนนะ ปีนี้น่าจะคึกคักนะครับปีนี้จัดยาวเต็มๆนะครับเมื่อก่อนจะจัดประมาณเก้าวันเก้าคืนนะ ปีนี้จัดสิบสองวันสิบสองคืนกันเลยทีเดียวนะทุกคน เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดครับอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับอยากจะมาเดินนะครับมีเวลาเดินนะฮะ จัดถึงวันที่ห้าธันวาคมนะปีนี้ นี่ครับของกินเพียบเลยทุกคนเห็นไหม โอ้บรรยากาศ คนเยอะมากครับผมนี่ก่อนวันจริงนะ ปีนี้ก็จัด งานตรงกันหลายที่นะปีนี้งานลอยกระทงครับปีนี้ ตรงกับงานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับยี่สิบสี่เหมือนกันนะฮะเริ่มต้น บรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนนี่ร้านลูกชิ้น โซนข้างหลังข้างในนั่นก็จะเป็นร้านของเล่น เป็นโซนที่เด็กๆเข้าไปเล่นกันนะครับมี นี่ครับทาสีตุ๊กตามีเครื่องเล่น รถไต่ถังครับ
น้ำลำไยจ้ะมีแบบสดแบบปั่นมีจ้ะ
วันนี้เป็นพวกไก่ทอดเนาะไก่ทอดชีส บางร้านก็ยังไม่มาตั้งเนาะก็มีตั้งไว้ก่อนยังไม่เริ่มขาย ครัวซองโทกิยากิ บรรยากาศโดยรวมประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวพาเดินดูนะมีอะไรบ้าง อาจจะไม่เดินทุกโซนนะเพราะบางโซนเขายังไม่ได้ตั้งเนาะ นี่ครับเดินดู วุ้นทรงเครื่องชาววังครับผมโอ้วุ้นน่ากินนะทุกคน นี่ครับ กะละแมเขาย้อยนะครับนี่ เพชรยั่งยืน ก็มีทุกทุกงานนะกะละแม ใครชอบกินของหวานมีงานแบบนี้จะมีหมดนะทุกที่ นี่ครับขนมเบื้อง สีสันสดใส ถังแตกก็มีนะทุกคนลูกชิ้น โอ้ลูกชิ้นน่ากินนะครับเขา ทอดแล้วอ่าร้านนี้ย่างนะไม่ทอดเขาย่างแล้วก็มาราดน้ำจิ้มรอนะครับแล้วก็จะอุ่นน้ำจิ้มให้ร้อนๆพวกร้านยำก็มีครับผม โซนนี้จะเป็นของกินล้วนๆนะผมพาเดินดูของกินอย่างเดียวนะวันนี้ ส่วนโซนอื่นเขายังตั้งร้านจัดโซนกันยังไม่เสร็จเนาะ นี่ร้านมะพร้าวน้ำหอม ถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบ โอ้ นี่ครับข้างหน้าก็เนี่ยครับยังเป็นล็อกว่างๆอยู่ ก็ยังไม่ถึงวันงานจริงครับยังมากันไม่ครบเลยครับก็เดี๋ยวพาดูโซนที่ยัง ขายของนะเดี๋ยวผมพาเดินดูแต่ของกินแล้วกันวันนี้ เดี๋ยวดูของกินครั้งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะด้านนอกก็มีของกินเยอะเลยครับโซนด้านนอก นี่ขนมลาครับ มาจากปากใต้บ้านเราเลยนะ หอยทอดทุกคน หอยทอดเมืองสมุทรครับอืม พวกขนมไมโลก็มีเนาะนี่เป็น เป็นอ c เซสซอรี่นะเป็นแก้วเป็นกล่องไมโลครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับทุเรียนปลายปีเนาะ ผมว่าเกรดพรีเมียม รับประกันเนื้อหวานกรอบเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ อันนี้เป็นร้านไก่ทอดเนาะน่ากินอยู่นะครับไก่ทอด อันนี้ก็จะเป็นขนม เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย พวกปลาหวานเนาะแล้วก็มีขนมหมูแผ่น แคบหมูน้ำพริกหนุ่ม อันนี้ครับเป็นขนมเมื่อก่อนเด็กๆผมชอบกินมากเลยนะอย่างเงี้ย ขนมตุ๊บตับนะขนมที่มันเป็นไม้เป็นแท่งไม้หวานๆถั่วตัดก็มี ตอนนี้กินไม่ได้แล้วครับอายุเยอะกินของหวานมากไม่ดีนะ สับปะรดภูแร ยังมีร้านบางร้านเนาะยังไม่ได้ตั้งเลย บรรยากาศรวมๆคนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ วันนี้เป็นวันอังคารที่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้เดี๋ยวดูก่อน วันศุกร์วันที่ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบ สี่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบประมาณยี่สิบเอ็ด ใช่ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ บรรยากาศก่อนงานจริงสามวันนะ นี่ครับนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย หลักๆก็จะเป็นคนในพื้นที่ก่อนเนาะช่วงนี้ ถ้าช่วงงานจริงก็จะเป็น นักท่องเที่ยวจากพื้นที่อื่นมาเที่ยวด้วยนะครับ โอ้ของ ของทะเลนะครับผมร้านนี้ยำ ร้านยำทะเลสดสามสิบห้าบาท ขนมถังหูรูครับผมร้านนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูโซนด้านนอกต่อนะครับผมเดี๋ยวผมข้ามไปโซนด้านนอกเลยนะครับ คนเยอะมากครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเดินถ่ายบรรยากาศออกไปเลยก็ได้ครับผมคร่าวๆ ไข่หมึกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้านนี้ รถมอเตอร์ไซค์เยอะๆหน่อยนะครับ วันงานจริงเขาไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเนาะ วันนี้ก่อนงานก็ประมาณนี้ฮะ ก็มีคนขี่เข้ามาเขาก็ไม่อยากเดิน ไข่เค็มกุ้งหมึกโอ้ ชีสสาหร่ายหมู ตรงนี้จะเป็นขนมปังนะครับนี่ ครีมฮอนคละรสห้ารส นี่ครับร้านแม่พรอุมามาทุกปีนะครับเป็นขนมสาลี่สุพรรณ นี่ฮะขนมสาลี่สุพรรณนะครับทุกคน ร้านสาลี่สุพรรณ โซนด้านหน้าก็นะครับยังร้านค้ายังไม่เยอะนะเดี๋ยวผมพาไปดูของกินด้านนอกดีกว่าทุกคนนะ ตอนแรกว่าจะมาหาของกินนะครับว่าจะไม่ถ่ายคลิปเนาะก็เดินเข้ามาเล่นคนเยอะดีก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะเดี๋ยวเราพาเดินกลับไปดูโซนด้านนอกกันใหม่ ก็ตอนนี้จะเดินยากนิดนึงครับเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์เข้ามานะ จริงๆมีคนเดินแล้วไม่ไม่ควรขี่นะผมว่า แต่ไม่เป็นไรครับผมยังไม่ถึงเวลางานก็ยังไม่กั้น นี่เป็นโซนด้านนอกครับผม ของกินก็ประมาณนี้ครับ วันนี้มาหาปลาหมึกย่างอย่างเดียวแล้วผมอยากกินปลาหมึกย่าง ข้าวโพดคั่วโบราณครับผม นี่ พวกร้านป๊อปคอร์นนี่แหละครับ อืมไกลๆนั่นก็ยังไม่มีร้านค้านะครับเดี๋ยววัน วันงานจริงเดี๋ยวผมมาเดินอัปเดตบรรยากาศให้ดูอีกทีนะวันนี้ก็คร่าวๆก่อน ก็มีประมาณนี้เนาะร้านของกิน วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะก่อนงานจริงสามวัน นี่ครับบรรยากาศแบบนี้เลยทุกคน โอเคครับผม จบแล้วนะฮะวันนี้คลิปจบเท่านี้ครับผมเดี๋ยวไปอัปเดตอีกทีวันจริงนะฮะสวัสดีครับ